พาคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ความมันของรายการมวยไทยระดับโลกครับ
ครับ
มวยไทยแบทเทิล
Battle
นะฮะนี่คือความมันครับสองคู่ที่จบลงไปไม่ครบยกทั้งสองคู่
ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับอยากแบบให้ท่านผู้ชมนะฮะมาชมกันสดๆถึงที่นี่เลย
ครับ อ่านะ ฮะ
Live from Max Muay Thai Stadium พัทยาครับ
ใช่ครับนี่คือเวทีมวยระดับโลกเลยนะครับใครที่ชื่นชอบอยากชมมวยมันๆเนี่ยมาที่เวทีของเราได้และก็ติดตามการถ่ายทอดสดได้ด้วยนะครับเอาเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วจากนี้ไปครับเราจะเข้าสู่มวยในคู่ที่สามของเราซึ่งวันนี้เป็นพิกัดหกสิบสามกิโลกรัมนะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินจากค่ายปอยุทธภูมิครับผ่านการชกมาแล้วห้าสิบแปดไฟต์ชนะสามสิบสี่เสมอสามแพ้ยี่สิบเอ็ดไฟต์
ใช่ครับ Fighting out of the blue corner, he trained at Bo Yuttapum Gym, and his professional record thirty-four win, twenty-one losses, and three draw.
ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินทุ่งมนต์สิงหเดชายิม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินหน่อย Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, he trained at Bo Yuttapum Gym. Please welcome ทุ่งมนต์สิงหเดชาจิม
และคู่ต่อสู้ของเขาครับมาจากค่ายบ้านนักสู้ชกมาแล้วสี่สิบสามไฟต์ชนะยี่สิบเก้าเสมอสองแพ้สิบสองไฟต์
Fighting out of the red corner, he trained at Ban Naksu Gym, and his professional record twenty-nine win, twelve losses, and two draw.
ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงกิ่งหยกบ้านนักสู้
ปรบมือต้อนรับนักชกในมุมแดง Ladies and gentlemen, fighting out of the red corner, he trained at บ้านนักสู้จิม Let hear for กิ่งหยกบ้านนักสู้
เราเดินทางมาถึงคู่ที่สามของรายการนะครับโอ้โหไม่ย้อนกลับไปพูดถึงคู่ที่สองไม่ได้แล้วครับคุณสุภชินครับ
โอ้โหสองนับครับโดนไปก่อนครับสำหรับทางด้านชนะศึกชอสังประภัยในยกแรกและที่สำคัญแตกก่อนที่จะมาพลิกครับ เอาสองนับทวงสองนับคืนก่อนที่จะปิดฉากเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปในยกที่สองเหนือทางด้านสถานภพสบรางคุไปอย่างดุเดือดเลยครับ
นั่นแหละครับต้องบอกว่ามวยไทยและก็การพลิกล็อกอย่างนี้นี่ถ้าเป็นภาษามวยบอกว่าไฟไหม้สำเพ็งเลยครับ มาถึงคู่ที่สามครับกิ่งหยกบ้านนักสู้กับลูกศิษย์ของสมเด็จเอ็มสิบหกเจ้าของฉายาแรมบ้าครับเจอกับทุ่งมนสิงหเดชายิมในพิกัดหกสิบสามกิโลกรัม
วันนี้ รุ่นน้องครับจะขอวัดชั้นรุ่นพี่ซะหน่อยครับเดี๋ยวดูกันครับทางด้านทุ่งมนสิงหเดชายิมกับนายกมลสุขบัน จากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับวัยยี่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังชนะหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดแม่ต้องบอกว่าพลาดท่าแพ้น้องให้กับเพชรชิงชัยน้องรักยิมเพียงยกแรกแม่ตะวันนั้น ต้องบอกว่ายังไม่ทันตั้งหลักตั้งตัวเลยครับจากค่ายมวยปอยุทธภูมิ ส่วนมุมแดงครับนักชกรุ่นน้องครับกิ่งหยกบ้านนักสู้ครับนายคริธินนท์เพชรอโปะครับจากอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีวัยยี่สิบเอ็ดปี สูงกว่าถึงสี่เซนครับหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ สามฟอร์มหลังยังแพ้ใครไม่เป็นครับชนะสองเสมอหนึ่งครับจากค่ายมวยบ้านนักสู้โดยสมเดช
โอ้
เอ็ม สิบหก
คู่นี้วัดกันแล้วครับกิ่งหยกนั้นฟอร์มสดเหลือเกินครับในขณะที่ทุ่งมนนั้นได้เก๋ากระดูกประสบการณ์เหนือกว่า คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของกิ่งหยกนั้นก็คือคุณพ่อของแรมบ้าสมเด็จ
รำ
เอ็ม สิบหก แหละครับ
ส่วนด้านมุมน้ำเงินนี่มีลิงลมปอยุทธภูมิครับ เพื่อนร่วมรุ่นน้องร่วมค่ายครับกับทางด้านทุ่งมนไปถอดมงคลให้ เอาละครับ วันนี้เจอของแข็งครับทางด้านกิ่งหยก ถือว่าขวางเส้นทางดังเอาไว้จะผ่านได้หรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นทุ่งมนครับที่จะแจ้งเกิดในวันนี้เดี๋ยวดูกัน
เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น กิ่งหยกนั้นรุ่นน้องครับแต่สดเหลือเกิน พยายามจะเบียดเข้าหาชวนทะเลาะเลยครับกิ่งหยก
ต้องบอกว่าค่ายมวยบ้านนักสู้หรือว่าบ้านแรมบ้าดี ถอยหลังไม่เป็นจริงๆครับ
อ่า แล้วการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าค่ายนี้นี่ทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งเอาละครับเล่นงานวงในเลยครับรุ่นน้อง
แต่เข้ามาท้าดวลชวนแลกเข่าแบบนี้ทุ่งมนไม่กลัวเลยครับ
อือหือ พยายามจะ วางแข้งขวาจังหวะเกี่ยวแล้วคืนโอ้พยายามจะเล่นงาน เล่นของสูงเลยครับ กิ่งหยกทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองทุ่งมนตบด้วยหมัดขวา
ครับกิ่งหยกพยายามจะยัดด้วยซ้ายครับเกาะในได้แล้วครับ ทุ่งมนมัด ดูครับจะมาตีเข่าใส่ทุ่งมนนี่ไม่ง่ายครับ
โอ้ทุ่งมนนั้นประเภทดื้ออยู่แล้วครับขยับมาพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาเจอหมัดขวาของกิ่งหยกกิ่งหยกพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาทุ่งมนสวนด้วยขวาเหมือนกันเอาละครับเกมเริ่มเดือดขึ้น
อ่าไม่ออกพร่ำเพรื่อครับสำหรับทุ่งมน แต่หาจังหวะหลักเหลี่ยมครับรอดักจังหวะแบบนี้ ครับจังหวะแรกนี่ให้รุ่นน้องครับรอจังหวะสอง
พยายามจะดักสวนด้วยหมัดขวาแล้วก็ศอกขวาเหมือนกันครับทุ่งมนแต่กิ่งหยกไม่สนเลยครับอ้าวเจอก้านคอแต่ทิ้งด้วยหมัดขวา
ครับพยายามจะกระแทกซ้ายปักด้วยศอก วัดระยะไปเรื่อยครับกิ่งหยก นี่ครับศอกซ้ายมาครับทุ่งมนและเกาะในบิดมา ไม่ลงครับ รูปร่างแกสูงยาวครับทางด้านกิ่งหยก
สูงยาวแต่หมัดดีด้วยนะครับ หมัดและศอกดีครับกิ่งหยกทุ่งมนพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายมาอีกแล้วก็เข่าซ้ายของทุ่งมนล็อกในแล้วเด้งตีเลยครับกิ่งหยก
ไม่ได้ ไม่ได้ตีเฉยๆครับแกถอยดึงและสกรูแทงครับทุ่งมน พยายามจะดึงหลบเข่าของนักชกรุ่นน้องครับ ครับหมัดหนึ่งสองทุ่งมนดักด้วยศอกขวาเกาะในอีกครั้งครับ กดไว้เสียบซ้ายเสียบขวาตีอีกทีครับมาเลยครับสามดอกซ้อนๆครับ
อ่า เอาละครับความเก๋ากระดูกประสบการณ์ของทุ่งมนเริ่มฉายแววออกมา มาแล้วครับเข่าซ้ายของทุ่งมน
ครับกดและแทงซ้าย พยายามจะอาศัยรูปร่างสรีระเดินเข้าบทครับ ทางด้านกิ่งหยก ขวางด้วยขวาอีกทีครับโอ้ยโดนทุบครับทางด้านทุ่งมน
โอ้โหหมัดขวาของกิ่งหยกนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ทุ่งมนพยายามจะสวนด้วยซ้ายแล้วเด้งด้วยเข่าขวา
ครับกรรมการแยกออกมาหมัดหนึ่งสองวิ่งอยู่ครับทุ่งมนมีจังหวะดึงจังหวะสองที่สวยงามครับ เฉียบคมจริงๆครับ เสียบด้วยซ้ายครับ ทุ่งมน
อือหือ แลกกันสนุกแล้วครับรุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่รุ่นพี่ก็ไม่กลัวรุ่นน้องเลยครับขยับเข้ามาวางแข้งขวากิ่งหยกขยับเจอทีบทุ่งมนสวนด้วยหมัด
และลัดล่างเลยครับทุ่งมน พยายามจะเน้นไปที่เป้าใหญ่คือลำตัวของทางด้านกิ่งหยก
แล้วกิ่งหยกขยับเข้ามาเจอศอกขวาหมด
หมดยกที่หนึ่งครับ
มวยไทย Battle.
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้โหเครียดทั้งสองมุมเลยครับคุณสุภจิน
ต้องบอกว่ามุมหนึ่งเนี่ยได้สดได้รูปร่างครับแต่อีกคนหนึ่งนี่เก่าครับเมื่อสักครู่นี้คุณ ยุทธภูมิปากาเลครับหัวหน้าค่ายปอยุทธภูมิครับ
อือหือ โอ้โหเข้ามาติวเข้มเลยครับ
ผู้ดูแลการฝึกสอนของทางด้านทุ่งมนดูครับขวามาแล้วถีบครับทุ่งมนส่วนกิ่งหยกครับมีอาวุธนำครับโดยเฉพาะหมัดหนึ่งสองที่น่ากลัวและอันตราย
พยายามจะเตะก้านคอเหมือนกันทุ่งมนแต่หมัดขวาของกิ่งหยกดูครับ โอ้แล้วเจอศอกขวาสวนแกทุบเลยครับ
ทางด้านกิ่งหยกเดินทะเลอร์ทะล่าเข้ามาก็ต้องระวังเลยครับมีศอกนี่ครับเทอร์โมมิเตอร์ความมันครับกำลังเริ่มจะกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เริ่มไต่ระดับขึ้นมาแล้วครับ
แตะหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ครับ battle คนละ ห้าพัน บาทแน่นอนหรือว่าถ้าแตะหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปครับ super battle คนละ หนึ่งหมื่น บาทรออยู่ครับ
โอ้โหเอาละครับขึ้นมาพยายามจะทิ้งหมัดหนึ่งสองล็อกในแล้วพยายามจะตีครับ
ครับพยายามจะฟัดในทุ่งมนตีขวาครับแปะไว้
กิ่งหยกเบียดเข้ามาทิ้งหมัดเจอศอกซ้ายทุ่งมนกดแขนไว้ มาแล้วครับเสียบซ้ายสู้เลยครับทุ่งมน
กิ่งหยกก็ไม่ยอมเลยครับตีขวามาล็อกกดเข้ามาครับเด้งตีด้วยขวาครับทุ่งมน
โอ้โหความแข็งแรงแข็งแกร่งของกิ่งหยกดูครับแกกดคอรุ่นพี่อยู่เลยครับ
มาครับเสียบซ้ายวางด้วยแข้งอีกทีครับ กิ่งหยกเดินเสียบ มาครับทุ่งมนพยายามจะขวางหน้าเกาะและแทงซ้ายครับ
โอ้ยอย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นนะครับอ่ากิ่งหยกนั้นประเภท แรงปลายดีครับ
ดูครับไม่มียุบไม่มีแผ่วเลยครับกิ่งหยกยิ่งชกยิ่งแรงครับอาครับทุ่งมนเด้งตี โอ้เทอร์โมมิเตอร์ใกล้แล้วครับจะแตะหนึ่งร้อยอยู่แล้วครับอาครับปักด้วยศอกซ้ายดักเอาไว้ทุ่งมน
โอ้โห ขยับเข้ามา กิ่งหยกแกตื้อไม่เลิกเลยครับดูครับ ทุ่งมนพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายกิ่งหยกมาซ้ายมา
อย่าช้าครับมาครับเกม เกมเปิดท้าตีกันแล้วครับแทงซ้าย
อือหือคนละดอกคนละทีครับใครดีใครอยู่เลยครับ
อ่าครับตอนนี้ทุ่งมนกดแขนได้อยู่หมดแล้วครับ
โอ้โหแต่เข่าของกิ่งหยกนั้นไม่ธรรมดาเลยครับพยายามจะล็อกใน ทุ่งมนขวางระหว่างแข้งจังหวะเกี่ยวคืนด้วยแข้งซ้าย
มาครับสะบัดศอกขวานำเข้าไปบ้างครับกิ่งหยก เริ่มมีศอกมาแจมแล้วครับทุ่งมนเสียบซ้ายแล้วตั้งขวาคาไว้ครับ
อืม ขาดวลชวนแรกเลยครับไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับกิ่งหยกเบียดเข้ามาทุ่งมนพยายามจะสวนด้วยศอกและเสียบด้วยซ้ายกิ่งหยกสวนด้วย อ่าแล้วเจอเหลี่ยมเลยครับ
โอ้ นี่แหละครับความเก่าครับที่ไว้ใจได้ครับของทุ่งมน
อืมเบียด
ขยับมาศอกซ้ายนำและเติมด้วยศอกขวาครับแทงด้วยซ้ายอีกที
โอ้เดือดจริงๆครับ
มาครับตอนนี้หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคู่นี้
เอาละครับปักศอกซ้าย ล็อกในและเสียบซ้ายทุ่งมนล็อกใน
โอ้ไม่ให้ขึ้นคอง่ายๆเลยครับกรรมการ ต้องใช้แรงแงะออกมาครับเหนียวจริงๆครับทั้งคู่วน
ไม่มีใครหนีใครอ้าวได้เลือดเลยครับคุณสุภชิน
มาอีกแล้วครับ
อ่า
โอ้ชกเมื่อไหร่แตกเมื่อนั้นเลยครับแทงซ้าย เด้งตีคืน
พิษศอกของกิ่งหยกรุ่นน้องครับเล่นงานทุ่งมนจนแตกเลยครับได้เลือดครับ ระหว่างคิ้วครับเจอศอกพยายามจะสวนเหมือนกันและเสียบด้วยซ้าย
หากันขี่ล่างแทงซ้ายตามเติมด้วยศอกขวาแทงซ้ายอีกทีครับ
โอ้มาเป็นชุนเลยครับนักชกรุ่นพี่
โอ้
ฉกฉวยโอกาสได้ดีเหลือเกิน
แม่พอได้จังหวะครับแกมาไม่ยั้งเลยครับทุ่งมนกิ่งหยกแทงซ้าย ทุ่งมนลัดเอาไว้เลยครับโอ้
เดือดจริงๆครับ กิ่งหยกไม่สนเลยครับเบียดเข้าไป
หมดยกที่สองครับ
มวยไทย Battle.
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับต้องบอกว่าเดือดจริงๆครับนี่ครับโฉมหน้าของรุ่นพี่ครับทุ่งมน
แม่
สิงหเดชายิม
บริเวณปลายคิ้วต้นคิ้วทางด้านซ้ายนะครับหรือว่าหัวคิ้วนั่นเองครับแตกเจอพิษศอกของกิ่งหยกเข้าไปครับ
อ่า นี่แหละครับแลมบ้าสมเด็จ เอ็ม สิบหก พยายามจะเข้ามาติว ทางฝั่งของกิ่งหยกแล้วครับ
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับต้องชื่นชมการทำมวยของทางด้านแรมบ้าครับพี่อ้นครับ
โอ้โห
โอ้ผลผลิตออกมาแต่ละคนนี่ถอยหลังไม่เป็นเลยครับ
แข็งแรงแข็งแกร่งทุกคนเลยครับ
แม่ถ้าหากทางด้านทุ่งมนแผ่วหน่อยแล้วก็เหนื่อยครับวันนี้
อ่อนน้ำอ่อนนมนิดเดียวไม่ได้แล้วครับพยายามจะปักศอกสวนเหมือนกันครับทุ่งมน
และนี่ครับจังหวะโถมตัวฟันด้วยศอกครับทิ้งด้วยศอกขวาแต่ก็ไม่สะทกสะท้านเลยครับกิ่งหยก
ดีกรีความสนุกความมันนั้นถึงหนึ่งร้อยองศาแล้วครับมีอยู่ในกระเป๋าคนละ ห้าพัน บาท
แน่นอนครับนี่ตุนไว้แล้วครับในกระเป๋าหากชกมันสนุกขึ้นไปอีกครับภายในสามนาทีนี้รับรองครับหนึ่งร้อยสามสิบองศาเมื่อไหร่รับไปเลยคนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับสามนาทีที่เหลือครับรุ่นน้องกับรุ่นพี่ ลุงมนก็ไม่หนีครับพยายามจะปักศอกสวน ล็อกนายเบียดเข้ามาโอ้ยวางแข้งซ้ายเจอซ้ายจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายท้าดวลชวนแรกคนละดอกคนละทีเลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวดูการยืนระยะครับ เสียบซ้ายยัดคืนเอาครับ
โอ้ย มาแล้วครับกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับทุกคน
โอ้โหมาแล้วครับองศาขึ้นมาอีกแล้วครับ
โอ้มันจริงๆครับ
นี่หากซ้อมไม่ดีต้องบอกว่าเหนื่อยครับมาครับค้ำเอาไว้แล้วแทงซ้ายเสียบตั้งไว้บิดนิดเดียวครับเสียหลักทุกคนตามมาเลยครับ
โอ้ยมาแบบ slow motion เลยครับกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับทุกคน
แม่พอบิดหาจังหวะบิดนิดเดียวครับแล้วจังหวะตามเข้ามา
โอ้ยมาปักศอกหนึ่งสองเสียบด้วยเสียบด้วยซ้าย กิ่งหยก โต้ด้วยซ้ายเหมือนกันทุ่งมนฟันด้วยศอกขวาล็อกในและเสียบด้วยซ้าย
โอ้โหอาครับยิ่งชกยิ่งแรงเข้าไปอีกครับทุ่งมน มาครับเดิน โอ้ยอีกนิดเดียวครับอีกสิบ องศาครับทุ่งมนจะถึงหนึ่งร้อยสามสิบคนแรก
เอาละครับพยายามจะ เด้งเข้าสู้เลยครับ เหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ เออขยับเข้ามาปักศอกสวนเจอซ้าย ลุยเลยครับทุกคนดูครับแม่ท้าดวลชวนแรกเลยครับกับรุ่นน้อง
แม่คู่นี้เป็นประเภทถอยหลังหกล้มครับเสียบซ้าย โอ้พยายามจะเน้นที่วงในครับ
โอ้มันจริงๆครับ ทุ่งมนยังคงเบียดเข้าไปพยายามจะสวนด้วยหมัดขวากิ่งหยก วางซ้าย ต่อยขวาโอ้ยมาเป็นชุดเหมือนกัน
นี่ครับพยายามจะเกาะในตีครับ โอ้เอาครับ ทุ่งมนเดินเสียบเอาเจอหมัด กิ่งหยกล็อกพยายามจะเขี่ยล่างไม่ลงครับหันมาเจอแข้งซ้ายของกิ่งหยกแม่ก็ยังคืนได้เหมือนกันครับ
โอ้ เอาละครับพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายล็อกในตีตี
โอ้อีกนิดครับ
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับ
นอกจากจะต้องชกให้ช้นะแล้วครับยังต้องชกให้ได้รางวัลซุปเปอร์ครับ
โอ โอ้นี่ครับเสียบซ้าย เดือดจริงๆครับ
มาครับดูครับไม่มีใครถอยเลยครับ
ขยับมาทิ้งหมัดหนึ่งสอง ทุ่งมนล็อกใน
แม่พยายามจะตีตามเข้าไปครับเหลือบมองเทอร์โมมิเตอร์วัดความมันทั้งคู่ครับทุ่งมนเกาะเสียบ ยัดคืน
งอน
คุณมาผมคืนครับ
โอ้เด้งด้วยขวา
มาครับกรรมการแยก เสียบด้วยซ้ายน้ำเข้าลอกน้ำลอกเข้าไปครับแล้วก่อนในรัดลากออกมา
โอ้ย โอ้มันจริงๆครับ โอ้ยมีหมัดหนึ่งสองมาอีกแล้วครับหมัดหนึ่งสองของกิ่งหยกทุ่งมนล็อกใน
โอ้โหคารวะหัวจิตหัวใจทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหมันจริงๆครับกิ่งหยกเบียดเข้ามาทุ่งมนสวนด้วยแข้งขวา
เรียบร้อยครับ
โอ้ยเดือดจริงๆครับ
ครบสามยกไปที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่าเงินรางวัลในเทอร์โมมิเตอร์แตะหนึ่งร้อยสามสิบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
โอ้โหดุเดือดจริงๆครับ ยอมรับเลยครับคู่ที่สามของเราครับดูครับนักชกรุ่นพี่ครับวันนี้มาขวางทางดังนักชกรุ่นน้องครับแต่จะขวางอยู่หรือเปล่าครับ
อือหือ
ดูครับยกมาแล้วบินตามมาที่เข่าขวาครับ โอ้โหแลกแต่ละทีครับ นี่ครับ ศอกขวาของทางด้านกิ่งหยกนำเข้ามาแล้วพยายามจะแลกในครับ แทงกันทีต่อทีครับ แต่ทุ่งมนครับโอ้มีความเก่าครับ นี่ครับจังหวะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับกิ่งหยก ทุ่งมนเลือดยังไหลไม่หยุดเลยครับ ดูครับหายใจทางปากครับ
อือหือ
โอ้วิแล้วดูครับหมัดขวากระแทกเข้าไปเต็มๆผลแพ้ชนะจะออกแบบไหนไปบนเวทีเลยครับ
ยืนซัดกันตลอดสามยกอย่างมันสะใจจริงครับน้อง TOP ครับ
ครับพี่ชายครับตั้งแต่มีตลอดความมันนะฮะ
โอ้โห เช็คความมันกันได้ตลอดอ้าวเดี๋ยวลุ้นก่อนว่ามวยคู่นี้เนี่ยจะมีรางวัล Battle หรือ Super Battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ Blue Corner Red Corner Super Battle ปุ๋ยโฟร์แมน
ความมันทะลุตลอดไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบดีกรีเอาไปเลย Super Battle คนละ หนึ่งหมื่น บาท
Blue and red corner get ten thousand baht each. Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, Blue Corner.